สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้อาจารย์จะนำแนวทางของสูตรเด่นล่างนะคะ มาฝากให้ เอฟ ซี นะคะ เอาเก็บไว้ดูก่อนนะคะ ถ้ามันเข้าเราก็ไว้ตามต่องวดหน้านะคะสำหรับแนวทางของ เอ่อ โค้งสุดท้ายอาจารย์ก็วางไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูการวางสูตรเด่นล่างนะคะ ตามต่อไว้อีกสักหนึ่งสูตรสองสูตรนะคะ อาจารย์จะเริ่มคำนวณให้ตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์นะคะ ตัวสูตรที่ใช้ร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สามแล้วก็ร้อยครั้งที่สามเออร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สองแล้วก็ร้อยครั้งที่สามนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ งวดที่หนึ่งจะมีร้อยครั้งที่สองเลขสี่ หน่วยครั้งที่สองเลขแปด แล้วก็ร้อยครั้งที่สามเลขแปด แปดกับแปดเป็นสิบหก หกกับสี่ก็เป็นสิบนะได้ศูนย์อันนี้นะวิธีการบวกนะ ก็จะเป็นแนวทางของการบวกสาม สองนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดบวกสามนะ บวกสามนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวใช้เปลี่ยนปากกามา บวกที่สาม สูตรนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะใช้วิธีการเนี่ยบวก อันนี้ก็บวกสามนะคะ แต่ว่าสูตรอันนี้ค่อนข้างยาวนะ เดี๋ยววิธีอันนี้สูตรหนึ่งไม้บรรทัดเลยเนาะ อืม อ่าอันนี้เหลี่ยม อืมคนละสูตรกันนะได้ ศูนย์กับสามออกมาที่ห้าศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามนะคะ ออกห้าศูนย์ ได้ที่เลขศูนย์นะ สูตรนี้ได้ศูนย์สูตรนี้ก็ได้เลขเลขศูนย์เหมือนกัน อาจารย์จะใส่เป็นในในแนวทางเดียวกันเลยคือเลข สีส้มเนี่ยนะคะ อ่า ชนแล้วมานะคะ ชนชนกัน สองตัวเลยนะ แต่มาหนึ่งตัว ต่อมางวดที่สอง ร้อยครั้งที่สองเลขหก หน่วยครั้งที่สองเลขสาม แล้วก็ร้อยครั้งที่สามก็เลขหกหกหกเป็นสิบสองสองกับสามเป็นห้าบวกสามเป็นแปด ห้ากับแปดนะ อันนี้ก็ห้ากับแปดเหมือนกันนะคะ ได้ตัวเดียวกันเลยห้ากับแปดออกมาที่ห้า ห้าสี่หลักสิบนะ สิบ สิบ ต่อไปงวดที่สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ ร้อยครั้งที่สองห้า หน่วยครั้งที่สองศูนย์ร้อยครั้งที่สามเจ็ด เป็นสิบสองนะบวกกันสองกับสามเป็นห้า อันนี้นะคะสองบวกสามเป็นห้าอันนี้ได้เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะคะก็ ออกมาที่สามสองอ้าวได้ตัวเดียวกันเลยเนาะ สองบวกสามเป็นห้าเก้าบวกสามเป็นสิบสองออกสามสองได้เลขสอง อ่าจากสิบมาหน่วย ย้ายนะคะหน่วย ต่อไปงวดที่สี่ ร้อยครั้งที่สองเลขเก้า หน่วยครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกกับร้อยครั้งที่สามเลขสี่ เก้ากับเจ็ดเป็นสิบหกกับสี่ก็เป็นสิบได้ตัวเดียวนะเลขศูนย์กับ สามงวดแรกเลยศูนย์กับสามอันนี้ ศูนย์บวกสามได้สามมาออกมาที่สามหกเข้าที่เลขสาม ตัวนี้สามบวกสามเป็นหกนะคะได้สองตัวเลยออกสามหก อืม แบบนี้แล้วกัน เห็นไหม สิบและหน่วย โอเค คำนวณต่อ งวดที่ห้าร้อยครั้งที่สองเจ็ด หน่วยครั้งที่สองศูนย์ บวกร้อยครั้งที่สามหนึ่ง รวมกันเป็นบวกกันเป็นแปด เก้าสิบสิบเอ็ดแปดกับหนึ่งนะคะ ออกมาที่แปดห้าอันนี้ได้เลขแปดนะ ส่วนสูตรนี้นะคะคำนวณมาได้ที่เลขห้าบวกสามนะเป็นแปดเราได้สองตัวนะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้สิบหน่วยโอเค สูตรไหนดีๆนะคะอาจารย์ก็นำมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะ เลือกเอาสูตรที่ตัวเองชอบเลยนะ ต่อมานะงวดที่หก ร้อยที่สองเลขสอง หน่วยที่สองเลขสี่ ร้อยครั้งที่สามก็เลขสี่เป็นแปดเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์ สี่กับสี่เป็นแปดเป็นสิบศูนย์บวกสามได้สามอ่าได้ศูนย์กับสามนะคะนี้ออกมาที่ศูนย์หก ศูนย์หกอันนี้ก็เหมือนกันได้ศูนย์นะคะแล้วบวกสามก็ได้สามออก ศูนย์ ได้แนวทางของหลักสิบไป นี่ สองสูตรนี้ยังเดินอยู่นะคะ โอเค ต่อมานะคะงวดที่เจ็ด บวกสามเหมือนกันนะที่อาจารย์เอามาเทียบให้เนี่ย อ่างวดที่เจ็ดร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่สองเลขหกแล้วก็อะไรล่ะร้อยครั้งที่สามเลขหนึ่ง หกเจ็ดและแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ออกมาที่แปดเจ็ดอันนี้ได้เลขแปดอันนี้นะได้สี่กับเจ็ดนะสี่บวกสามเป็นเจ็ดออกแปดเจ็ดอ่าฝั่งนี้ได้เจ็ด ตามจริงชอบแบบนี้นะคะแต่ต้องเอาตามความจริงเนาะความจริงก็คือชอบแบบอย่างละตัวแล้วไขว้คู่แล้วได้คู่เลย แบบนี้อันนี้ก็คือสิบหน่วย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ของทางช่องนะคะที่ ยึดติดเหนียวแน่นกันมายาวนานหลายปีนะคะ ต่อมานะงวดที่แล้ว เป็นงวดที่ออกสองศูนย์นะงวดที่แปด ร้อยที่สองเลขสอง หน่วยครั้งที่สองเลขหนึ่งแล้วก็ร้อยครั้งที่สามเลขเก้าเป็นสิบเป็นสิบสอง สองกับสามเป็นห้านี่ค่ะออกมาที่ สองศูนย์ อันนี้ก็ได้ล็อกเดียวกันค่ะสองนะบวกมาที่เลขสองเหมือนกัน แล้วก็บวกสามเป็นห้า ชนก็ดีนะชนก็เอาเป็น ตัวจับไปเลยเนาะ จับกับตัวที่เราชอบเลยนะอันนี้คือหลักสิบนะ โอ้หลักสิบนี่ตั้งแต่คำนวณมานี่เข้าเกือบทุกงวดนะหลุดไปงวดเดียวนะคะ อ้าวมันโอกาสไปสิบบ้างหน่วยบ้างก็ได้นะคะมันไม่แน่นอนนะคะมันเป็นชุดตัวเด่นนะ เราทำได้แล้วเราชอบเรากลับตัวเลยนะคะท่านผู้ชมบางทีมันไม่มาตรงๆนะ ร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลย เลขหนึ่งอันนี้คือครั้งที่สองที่ปากกาสีแดงๆนี่ครั้งที่สองเลขหนึ่งหน่วยครั้งที่สองเลขสี่แล้วก็ร้อยครั้งที่สามศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์โอเค อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอร้อยครั้งที่สามนะคะตัวนี้นะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยครั้งที่สี่ ร้อยครั้งที่สามนะหนึ่งสี่สามนะคะ หนึ่งสี่สามนี่ครั้งที่สามอยู่นี่ ร้อยครั้งที่สามเลขสามร้อยที่ครั้งที่สองหนึ่งสี่และสามโอเคตามนี้หนึ่งสี่สาม หนึ่ง บวกสี่ บวกสาม ตามคำสั่งสูตรเลยแล้วก็ทำการบวกกันเจ็ดเป็นแปดได้แปดนะคะ นะคะบวกสามเป็นสิบเอ็ด ได้เลขเดียวกันนะคะใครชอบแนวทางของเลขหนึ่งก็จัดไปเลขหนึ่งนะคะ ใครชอบแนวทางของเลขแปดก็จัดไปเลขแปด มันจะมีแนวทางบังคับอยู่อยู่สูตรหนึ่งที่อาจารย์สอนไปเป็นสูตรแปลกนะคะ มันจะได้ตรงนี้ได้แปดกับศูนย์อ่าอาจารย์จะเทียบให้นะคะแปดกับศูนย์เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นแนวทางของเลขแปดมากกว่านะคะ อยู่ที่คนชอบเลยเนาะ รอผลเลย แล้วก็ตรงนี้ Me De Channel นะคะ อาจารย์นั่งนะคะคิดคำนวณอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่ตรงนี้นะ ด้วยความด้วย เขาเรียกว่าใจรักเนาะ คนเราถ้าใจไม่รักมันจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ไม่นานนะคะ มันต้องมีความรักความชอบก่อนนะคะ มันถึงจะได้ เพราะฉะนั้นเราก็ฟันไปเลยที่เลขแปด แปดเนาะชอบแปดตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ชอบเลขแปดจากสูตรอื่นมากระทบด้วยใช่ไหม แล้วถ้าถ้าแนวทางของเลขวิ่งที่อาจารย์ให้ไปก็คือห้า ห้าก็เป็นห้าแปดนะถ้าใครจะกลับตัวเป็นแปดห้าก็ได้ เพราะว่าแปดห้า ถ้าจำไม่ผิดนะ อาจน่าจะเคยออกมาเมื่อเร็วๆนี้ฮะ ประมาณสี่งวดนะ ย้อนหลังไปตัวนี้นะแปดห้ามาแล้วนะแต่ไอ้ห้าแปดเนี่ย ระยะย้อนไปยังยังไม่ยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเด่น ตัวนี้จะเป็นตัวกัน ชุดเด่นเนาะ นี่แหละห้าแปด ตามนี้นะ หรือใครจะเอาแปดไปทำยังไงก็ได้นะ แต่ว่าอาจารย์ชอบเลขห้านะคะ เพราะว่าให้วิ่งไปที่ห้าก็ต้องเอาห้ามาจับนะ ประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ ทุกท่านได้แคปไว้ เสี่ยงโชคแต่พอประมาณนะคะ ชอบเท่านั้นนะคะที่จะกดได้นะคะ ถ้าใครชอบกดนะ กดกดเท่ากับว่ามีได้นะคะ มีเสียนะ ต้องทำใจด้วยนะคะ ไม่ใช่มันจะได้อย่างเดียวนะคะ อืม ตามนี้เลย คลิปนี้อาจารย์ฝากสูตรเด่นล่างไว้ให้ทั้งหมดสองสูตรด้วยกันระยะทางเดินนะคะ ก็เป็นแนวทางของสูตรระยะสั้นนะคะปะทะกับระยะยาวนะคะ ขอให้เดินต่อ เพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกัน อาจารย์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ